เราจะมารีวิวเลโก้กันนะครับ อย่างแรกอันนี้ก็คือหุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์บังคับ อันที่สองก็คือปั๊มน้ำมันนะครับ อันที่สามก็คือเรือเหาะนะครับ โอ้ย และอันที่สี่ก็คือหุ่นยนต์นะครับ และตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้มันมาติดครับ ส่วนอันนี้ก็คือ อะไรนะรถดาวเทียมครับ อันนี้คือเครื่องส่งจดหมายครับ อันนี้ถูส้วมลอยได้ครับ อันนี้ก็คนหัวอิฐนะครับ อันนี้เฮลิคอปเตอร์ครับ อันนี้ ล้อรถสำรองครับ อันนี้คือโถส้วมที่มีหัวคนขึ้นมาและก็มีหนามมาครับ แล้วก็อันนี้ก็คือรถครับ อันนี้คือทีวีจอแบนครับ อันนี้คือหุ่นยนต์นะครับ บ๊ายบายครับปูนา เพราะว่าปูทะเลสนุกจริงเลยแล้วเลย ปูทะเล ปะตับตับตับปัดตับตับปัดตับตับปัดตับตับตับปัดตับตับปัดตับเพลงปัดตับปัดตับปัดตับตับตับปัดตับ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 ปัดตับปัดตับตับตับเป้า ตับปัดตับปัดตับตับเป้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์นะคะ
ทำไม
จบแล้วนะคะ